ไฮเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารทศนิยมนั่นเองนะครับ ซึ่งการหารทศนิยมวันนี้คุณครูจะมานำเสนอวิธีการหารยาวนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะส่วนใหญ่น่าจะถนัดกันนะครับนะอ่ะอย่างเช่นข้อแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า หารด้วย ห้า ตัวตั้งก็จะอยู่ข้างในถูกไหม ศูนย์จุดเจ็ดห้า หารด้วย ห้า เวลาหารเลขคุณครูแนะนำหารทีละตัวนะ อย่าหารรวบเดี๋ยวมันจะหลงนะครับห้าคูณอะไรได้ศูนย์ก็ห้า ศูนย์เป็นศูนย์นะครับห้า ศูนย์เป็นศูนย์ลบกันก็เหลือศูนย์อ่าเหลือศูนย์แล้วยังหารไม่หมดชักเจ็ดลงมา ชักเจ็ดลงมาก็จะได้แบบนี้ห้าคูณอะไรได้เจ็ดใกล้เคียง ก่อนที่จะหาตัวคูณเราต้องใส่จุดก่อนเงียบนะครับใส่จุดให้ตรงหลักนี้ด้วยนี่ตรงหลักนี้นะห้าคูณอะไรได้เจ็ดก็จะเป็นห้า หนึ่งเป็นห้านะครับห้าหนึ่งเป็นห้าลบกันก็จะเหลือสองนะครับยังหารไม่จบมีห้าตัวนี้อยู่เรายังไม่ชักลงมาแล้วก็ชักมันลงมาซะนะครับก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้านั่นเองนะครับลบกันก็จะเหลือศูนย์เงียบข้อนี้ก็เลยตอบเราหารจบแล้วเนาะเมื่อมันลบกันเหลือศูนย์ข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นเองครับนี่ได้แบบนี้เป็นไงบ้างต่อไป หนึ่งจุดเก้า หารด้วยสองอ่ามาดูข้อนี้นะ หนึ่งจุดเก้า หารด้วยสองปึ๊บตัวตั้งคือ หนึ่งจุดเก้า ตัวหารคือสองอ่ะหารทีละตัวนะสองคูณอะไรได้หนึ่ง สอง ศูนย์เป็นศูนย์ลบกันเหลือหนึ่งก่อนที่จะชักเก้าลงมานะครับใส่จุดก่อนเลยเดี๋ยวเราจะหลงนะอ่ะต่อไปก็ชักเก้าลงมาเลยครับเงียบสองคูณอะไรได้สิบเก้า สอง เก้า สิบแปดลบกันเหลือหนึ่งอ้าวคุณพระมันเป็นเศษหนึ่งปกติเราก็จะตอบว่า ศูนย์จุดเก้า เศษหนึ่งใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่เราจะหารต่อเพราะว่าทศนิยมมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเลขข้างหลังจากนี้มันคือเลขศูนย์ซ่อนอยู่ครับนักเรียนมันมีเลขศูนย์ซ่อนอยู่แต่คนส่วนใหญ่เขาจะละการเขียนเลขศูนย์กันนะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ปกติดังนั้นคุณครูก็เลยชักเลขศูนย์ลงมาตามมาด้วยเลยเงียบแบบนี้ชักศูนย์ลงมาฟืบเป็นสองคูณอะไรได้สิบก็จะได้เป็นสองคูณห้าเป็น สิบนั่นเองนะครับลบกันเหลือ ศูนย์นะครับนี่เห็นไหม ข้อนี้เราก็เลยได้คำตอบเป็น ศูนย์จุด เก้าห้า นั่นเองครับ ปกติเราจะตอบแบบมีเศษแต่ครั้งหลังแต่หลังจากเนี้ยที่เราเรียนทศนิยมแล้วเนี่ยเราจะไม่ตอบแบบมีเศษนะเราจะเอาเลขศูนย์ชักลงมาเรื่อยๆแบบนี้ เพราะว่าเรารู้ว่า หนึ่งจุดเก้า อ่ะมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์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  ไปเรื่อยๆเลยนะครับดังนั้นเราก็สามารถใช้เลขศูนย์ได้ไม่อั้นจนกว่าเราจะได้เศษเป็น ศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาขยายความในตัวอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย